นิทานเรื่องแม่หม้ายใจสู้ นานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมภูเขา ที่มีป่าไม้ใบหญ้าที่ดูสดชื่นร่มเย็น มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่ออิ่ม เธอและสามีใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเรียบง่ายและมีความสุข ทุกๆวัน นายเสริม สามีนางอิ่ม ออกไปหาดักปลา หาใส่เบ็ดกบ ในทุกเช้าและเย็น เขาขยันและเอาใจใส่หญิงสาวมาก และพวกเขามีลูกชายตัวน้อยกำลังอยู่ในท้องหนึ่งคน พวกเธอใช้ชีวิตกันเรียบง่ายเสมอมา เริ่มต้นแรกๆ อะไรก็ดีไปหมดของการใช้ชีวิตคู่ อยู่มานานวัน จนถึงเวลานางอิ่มคลอดลูก เช้าวันหนึ่ง เสียงนางอิ่มเรียกหาสามี พี่ช่วยต้มน้ำร้อนให้ฉันที ไม่มีเสียงตอบกลับ มีแต่เสียงความเงียบ ขณะนั้นนางอิ่มกำลังอยู่ไฟ การพักฟื้นในการคลอดลูกใหม่ๆ นางเรียกหาสามี ไม่มีวี่แววจะขานตอบรับ เสียงโฮแชลที่ร้านค้า เอาเอา ชนแก้วสามีนางอิ่ม เวลานี้กำลังนั่งกินเหล้าอยู่ที่ร้านค้ากับเพื่อนๆ สีหน้ามีความสุขโดยไม่คำนึงถึงเมียของตนเลย นางอิ่มได้แต่เก็บความเสียใจเอาไว้คนเดียว โชคดีว่ายังมีป้าสำราญบ้านข้างๆ แกคอยเฝ้ามอง และขึ้นมาบนเรือนของนางอิ่มอย่างวันนี้ก็เช่นกัน แกได้ต้มน้ำและเตรียมข้าวให้หญิงสาว แกพูดขึ้น นางอิ่มเอ้ย ป้าน่ะ สงสารเอ็งกับลูกเหลือเกิน นางอิ่มพูดขึ้นพลางสีหน้าเศร้าหมอง ไม่เป็นไรหรอกป้า อิ่มขอบคุณป้ามากๆนะคะ ป้าสำราญพูดขึ้น เออเออ เช่นนั้นป้ากลับก่อนนะ จะไปให้อาหารไก่ด้วย หญิงสาวพูดขึ้น จ้า ป้า ผ่านไปหลายสัปดาห์วันแล้ว วันเล่านายเสริมก็ยังเป็นเช่นเดิม จนนางอิ่มทนไม่ไหว เมื่อหญิงสาวได้ออกจากการอยู่ไฟพักฟื้นจากการคลอดลูก เช้าวันหนึ่ง ขณะที่นายเสริมยังไม่สร่างเมามากนัก นางเดินเข้ามาแล้วพูดขึ้น ถ้าเป็นแบบนี้ ฉันคงใช้ชีวิตต่อไปกับพี่ไม่ไหวแล้วล่ะ เราหย่ากันเถอะ นายเสริมพูดเสียงดัง เออ เลิกก็เลิกโว้ย น่าเบื่อเหลือเกิน ตั้งแต่นั้นมาชีวิตคู่ก็ได้จบลงทั้งคู่เซ็นใบหย่ากันเรียบร้อย สามีของนางอิ่มเป็นคนขี้เกียจ ไม่ยอมทำงาน เอาแต่เล่นการพนันและดื่มสุรา เมื่อเธอกล่าวตักเตือน สามีก็ไม่พอใจและมักจะทำร้ายร่างกายเธอและลูกชายเสมอ อิ่มจึงตัดสินใจที่จะแยกทางกับสามี เพื่อความปลอดภัยของเธอและลูก เส้นทางชีวิตใหม่ของเธอ เธอได้เลือกมันเอง นางพูดพร่ำน้ำตาซึม ในมืออุ้มลูกน้อย ไม่ต้องห่วงนะลูก แม่จะดูแลลูกเอง และจะเป็นทั้งพ่อและแม่ในคนเดียวกัน หลังจากการจากไปของสามี นางอิ่มก็กลายเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวที่ต้องเลี้ยงดูลูกชาย ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความยากลำบาก ทรัพย์สินที่มีอยู่ก็แทบไม่มี ที่นาเพียงผืนเล็กๆ ที่เหลืออยู่ ก็ทำกินได้ไม่มากนัก แต่ถึงกระนั้น เธอก็ไม่เคยย่อท้อต่อโชคชะตา เธอเป็นคนขยันขันแข็ง เธอตื่นแต่เช้ามืดเพื่อหุงข้าว ทำอาหาร และออกไปทำนา บางวันเธอก็ขึ้นไปบนเขาเพื่อเก็บผัก เก็บเห็ดมาขายในตลาด เพื่อให้ได้เงินมาเลี้ยงดูไอแดงลูกชายให้มีกิน มีใช้เหมือนลูกคนอื่นๆ ในหมู่บ้าน แม่ม่ายอิ่มสอนลูกชายให้รู้จักความอดทนและช่วยเหลือตนเองเสมอ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใด ๆ ก็ตาม หลายคนในหมู่บ้านเห็นใจและชื่นชมในความมีมานะของเธอ แต่ก็มีบางคนที่ไม่หวังดี คอยดูถูกเหยียดหยามอยู่เสมอ พวกเขาคิดว่านางอิ่มเป็นคนจนที่ไม่น่าคบหา แต่เธอก็ไม่ได้สนใจคำพูดเหล่านั้น เธอมุ่งมั่นแต่จะทำงานอย่างหนักเพื่ออนาคตของลูกชาย นางได้เปิดร้านขายผักในตลาด กลางหมู่บ้าน ร้านเธอขายดีเป็นเทน้ำเทท่านางอิ่ม มีสีหน้าสดใสและมีความสุข ลูกค้ารักและเอ็นดูนางในความเอาใจใส่ลูกค้า พูดจาอ่อนโยน ตกเย็น ถึงเวลาปิดร้านจากตลาด นางได้นั่งทายในบ้านกับลูกชาย มีแสงไฟสาดส่องพอมองเห็น นางได้นับจำนวนเงินที่ขายผักได้ เมื่อนับดูแล้ว รู้สึกใจฟูมาก นางเป็นคนรู้จักหารู้จักเก็บออมและเป็นคนขยัน นางได้พูดกับลูกชายลูกฟังแม่นะ จงตั้งใจเรียน เผื่อวันข้างหน้าของลูก เมื่อไม่มีแม่อยู่ด้วยแล้ว แม่จะได้หายห่วงว่าลูกชายของแม่ดูแลตัวเองได้แล้ว เด็กชายพูดขึ้น ครับ แม่ผมจะตั้งใจเรียนครับ สองแม่ลูกยิ้มอย่างอบอุ่น จากนั้นทั้งสองได้เข้านอน วันหนึ่ง เกิดฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันจนน้ำท่วมไร่นาของชาวบ้านเสียหายหมด ผู้คนต่างสิ้นหวังและอดอยาก แต่นางอิ่มกับไอแดงกลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะก่อนหน้านี้เธอได้ปลูกพืชผักสวนครัวไว้บนที่ดินสูงกว่าชาวบ้านคนอื่นๆ ทำให้พืชผักเหล่านั้นรอดพ้นจากน้ำท่วมมาได้ เมื่อชาวบ้านรู้ข่าวต่างก็มาขอซื้อผักจากแม่ม่ายอิ่ม เธอก็ขายให้ในราคาถูกๆ เพื่อให้ทุกคนมีกินมีใช้ในช่วงที่ยากลำบากนี้ การกระทำของนางอิ่มทำให้ชาวบ้านได้เห็นถึงความมีน้ำใจและความเมตตาของนาง พวกเขาจึงรู้สึกละอายใจกับสิ่งที่เคยดูถูกเธอไว้ก่อนหน้านี้ ตั้งแต่นั้นมา นางอิ่มและลูกชายก็ได้รับการยอมรับจากคนในหมู่บ้านมากขึ้น ผู้คนต่างให้เกียรติและชื่นชมในความมานะและความดีงามของเธอ ชีวิตของทั้งคู่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ไอแดงเติบโตเป็นเด็กหนุ่มที่แข็งแรงและมีน้ำใจเช่นเดียวกับแม่ ส่วนนางอิ่มก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและภูมิใจในตัวเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเข้มแข็ง ความอดทน และความดีงาม ย่อมนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จเสมอ และที่สำคัญ อย่าได้ดูถูกใครเพราะความจนหรือความลำบากภายนอก เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือจิตใจที่เข้มแข็งและดีงาม เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ฟังเรื่องนี้แล้วชอบไหม ถ้าหากชอบอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนิทาน3กันด้วยนะคะ